สวัสดีครับ ผมไอซ์จากร้าน Nexzstep Automotive นะครับ วันนี้ทางร้านจะพามาดูผลงานล่าสุดอีกหนึ่งคันนะฮะ นั่นคือเจ้า Isuzu นะครับ Mu-X นะฮะ รุ่น อาร์ เอส ตัวล่าสุดเลยโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รถคันนี้นะฮะลูกค้าเข้ารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งภายนอกและภายในเลย แบรนด์ฟิล์ม RaceGuard นะฮะความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน รับประกันถึง ห้า ปีเต็มเลยนะฮะเข้ามาดูกันนะครับรถคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็มาจากศูนย์ใหม่ๆเลยนะฮะแล้วก็แม้ว่ารถเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ย จะใหม่แค่ไหนเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะมีคราบเม็ดฝุ่นนะฮะเม็ดสีที่ฝังแน่นอยู่ที่ตัวสีนะครับเพราะนั้นเราก็จะมีการขัดปรับผิวให้ก่อนนะฮะจากนั้นเราจะทำการลงเคลือบเซรามิก เก้า เอช ให้อีกรอบหนึ่งนะฮะจากนั้นค่อยติดฟิล์มใสกันรอยทับตัวเคลือบเซรามิกลงไปนะฮะเพื่อให้ตัวฟิล์มเนี่ยรักษาความเงาของตัวเคลือบเซรามิกอีกชั้นหนึ่งฮะเพราะฉะนั้นความเงางามเนี่ยจะอยู่ใต้ตัวชั้นผิวฟิล์มนะฮะบอกเลยว่าตรงนี้เป็น process ที่เราใส่ใจมากๆนะฮะเพราะนั้นจะบอกก็คืออีกเรื่องนึงคือเราติดทุกจุดเท่าที่ติดได้เลยนะฮะไม่มีเว้นไว้นะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นนะฮะตัว piano black เนาะไอ้สีรถเนี่ยเราติดอยู่แล้วนะฮะตัว piano black เนี่ยทุกจุดเราติดให้หมดนะฮะ ไม่เว้นไว้นะฮะไฟหน้านะครับคิ้วซุ้มล้อนะฮะติดให้หมดนะฮะอ่าแม้กระทั่งครีบข้างนะฮะ fender ตรงนี้นะฮะติดให้หมดนะฮะเนี่ยไม่เว้นไว้เลยนะฮะตรงนี้เป็นงานตัดคอมนะครับไม่ได้ขึ้นมือนะฮะไม่เอาคัตเตอร์กรีดที่ตัวรถแน่นอนนะครับไม่เสี่ยงนะฮะอ่าโอเคทีนี้นะครับ ตรงฝาครอบกระจกข้างเราก็ติดให้ที่เป็น piano black เนาะนะครับอ่าทีนี้มาต่อนะฮะด้านข้างตรงนี้นะฮะนี่ที่เป็นคิ้วกระจกนะฮะ window trim ตรงนี้เราติดให้ครบนะฮะอ่ามือเปิดประตูเราก็ติดให้นะครับไม่เว้นไว้นะฮะเพราะทุกจุดมีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนได้หมด นะฮะอ่านะครับทีนี้ขอขออนุญาตนิดนึงร้านเรานะฮะมีติ๊กเกอร์ตกแต่งสำหรับติ๊กเกอร์ล้อตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะฮะเพราะนั้นใครยังไม่รู้ใครใช้รุ่นนี้อยากได้ติ๊กเกอร์ติดล้อเท่ๆนะครับเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูสนใจติดต่อมานะฮะอ่ะทีนี้มาต่อนะฮะ ฟิล์มไฟท้ายเราติดให้นะครับอ่ะลากยาวมาเลยนะฮะไฟท้ายรุ่นนี้นะครับตรงนี้จะเป็นคิ้วดำเนาะนะฮะต่อกับไฟท้ายเราติดให้ครบนะฮะ diffuser ด้านล่างฮะไม่เว้นไว้เช่นกันนะฮะคิ้วไฟตัดหมอกด้านหลังฮะไม่เว้นไว้อ่านะฮะตรงนี้เราติดให้หมดนะฮะทุกจุดมีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนได้หมดนะฮะตรงนี้ก็ติดให้นะครับอ่าไล่มานะฮะไล่มาเลย นะครับอ่าคิ้วซุ้มล้อติดให้ทีนี้มาต่อด้านในฮะ อ่า ด้านในนะครับเรามีฟิล์มตัดคอมตรงรุ่นทุกจุดนะฮะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกลางนะครับเราติดแบบไม่ใช้น้ำในการติดตั้งนะติดแห้งไม่เสี่ยงหน้าจอพังนะครับผมอ่าคอนโซลเกียร์เราติดให้ครบนะฮะจุดที่เป็น piano black ต่างๆนะฮะจุดเสี่ยงต่างๆเราติดให้ครบนะฮะหน้าจอเรือนไมล์เราติดให้นะครับผมอ่านี่นะฮะไม่เว้นไว้นะครับ อ่าทีนี้ตรง trim ประตูนะฮะที่เป็น piano black ตรงนี้เราติดให้ครบนะฮะสวิตช์นะครับที่เป็น piano black ติดให้เช่นกันนะฮะเพราะตรงนี้มือจับบ่อยแทบทุกวันผมกล้าพูดเลยเพราะนั้นมีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนได้เยอะมากๆนะฮะติดฟิล์มไว้ดีกว่านะครับชายบันไดนะฮะติดให้ครบนะฮะไม่มีเว้นไว้นะครับตามสไตล์ร้านเราเลยนะฮะอ่า นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะฮะที่เป็นคันแรกๆในไทยเลยนะที่เพิ่งรับรถนะฮะเพราะนั้นอยากจะบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเวลาเปิดตัวมาเนี่ย สุดท้ายแล้วมาที่ร้านเราแทบทุกคันเพราะว่าร้านเรานะฮะหนึ่งเราทำไฟล์เองนะครับนะฮะแล้วก็เรามี เจ้าหน้าที่นะครับที่เชี่ยวชาญในด้านของการติดตั้งนะฮะแล้วก็ด้านของการเขียนไฟล์โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นรถทุกรุ่นนะฮะเราไม่กลัวขึ้นแบบได้หมดนะฮะทำได้หมดทุกรุ่นแน่นอนนะครับท่านใดนะที่ใช้ ISUZU MU-X นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น อาร์ เอส หรือว่าตัวไหนก็ตามนะฮะหรือว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่ามาที่เราได้เลยนะฮะเราถนัดทุกรุ่นแล้วก็ดูแลเหมือนกันทุกรุ่นแน่นอนนะครับอยากได้งานดีๆแบบนี้ต้องที่ Nexzstep Automotive ขอบคุณครับสวัสดีครับ